เสียงเจื้อยแจ้วของหญิงสาวสองสามคนที่อยู่ริมลำธารดังมาแต่ไกล เป็นบทสนทนาที่ปนเปด้วยเสียงหัวเราะคิกคักและน้ำเสียงซุบซิบนั่นเอง นี่จริงเหรอที่ว่าพี่นัททียอมซักผ้าให้กับนางแป้งหอมนั่นน่ะ เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นอย่างกับไม่อยากจะเชื่อ ก็เออนะสิ ผัวเมียเขาเห็นกับตาเลยล่ะเมื่อเช้านี้ นี่เดินผ่านเมื่อกี้นะ ยังเห็นนั่งขยี้ผ้าขาวอยู่ริมท่าน้ำนู่นแน่ อีกเสียงนั้นเสริม พลางกับพยักพเยิดไปทางต้นมะม่วงใหญ่ที่ชายลำธาร โห พี่นัททีคนนั้นน่ะนะ ที่เคยเป็นหนุ่มหล่อเนื้อหอมของหมู่บ้านเรา ใครๆก็อยากได้ไปเป็นลูกเขย ก็นั่นแหละนั่นแหละ แต่ตอนนี้กลายเป็นทาสเมียของลูกสาวกำนันผู้เอาแต่ใจ นางน่ะขี้วีนนางแป้งหอมนั่นน่ะ เสียงสุดท้ายสรุปพลางกับถอนหายใจอย่างสมเพชปนกับเสียดาย นัททีชายหนุ่มผู้เคยเป็นที่หมายปองของสาวๆทั่วทั้งหมู่บ้าน ด้วยความที่เขานั้นมีใบหน้าที่หล่อเหลา คมเข้ม ดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ และรูปร่างกำยำแข็งแรง ยามนี้นั่งคุกเข่าอยู่ริมตลิ่ง ก้มหน้าก้มตาขยี้ผ้า ผืนแล้วผืนเล่า ฟองผงซักฟอกขาวโพลน เปรอะเปื้อนไปทั่วแขนที่เคยเปล่งปลั่งด้วยมัดกล้าม เนื้อตัวเปียกชุ่มไปด้วยน้ำที่กระเซ็นจากผ้าที่เขาฟาดลงกับก้อนหินและซักอย่างแรง ราวกับระบายความอัดอั้นในใจ สายลมเอื่อยๆพัดผ่านเสียงซุบซิบที่เขานั้นก็รู้ดีว่ากำลังพูดถึงเรื่องของตนเองลอยมาตามสายลม แต่เขานั้นก็ทำได้เพียงแต่นิ่งเฉย ก้มหน้าก้มตาซักผ้าต่อไป ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามอง ไม่ได้ตอบโต้ ไม่มีแม้แต่แววตาของความเจ็บปวดหรือความอับอายปรากฏให้เห็นบนใบหน้าอันหมองคล้ำนั้น มีเพียงแค่ความว่างเปล่าและความจำนนที่ประทับอยู่บนใบหน้านั่นเอง แป้งหอม ลูกสาวคนเดียวของกำนันผู้มีอิทธิพล แม้ว่าใบหน้านั้นจะสวยหมดจด ผิวพรรณผุดผ่อง ราวกับถูกทนุถนอมมาเป็นอย่างดี ทว่ากิริยาและวาจานั้นช่างร้ายกาจเหลือประมาณ เป็นที่รู้กันดีว่าเธอนั้นเอาแต่ใจตัวเองอย่างที่สุด และไม่เคยเกรงใจใคร นัททีนั้นก็รู้ตัวดีว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การนั่งซักผ้ากองโตนี้ก็เป็นเพียงหนึ่งในร้อยพันภารกิจที่แป้งหอมนั้นสั่งให้เขาทำในแต่ละวัน ย้อนกลับไปเมื่อปีก่อน นัททีเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้านแห่งนี้ ในฐานะหนุ่มโสดที่เนื้อหอมที่สุดนั่นเอง เขาขยันขันแข็งทำไร่ทำนา รอยยิ้มของเขาทำให้สาวๆนั้นหัวใจละลายได้อย่างง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็มักจะมีสายตาชื่นชม และเชิญชวนให้ไปช่วยงานอยู่เสมอ อนาคตของเขาดูสดใสราวกับรุ่งอรุณที่กำลังจะทอแสง แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อชะตาชีวิตพาเขามาพัวพันกับแป้งหอม ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มต้นขึ้นจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในงานบุญประจำปีของหมู่บ้าน แป้งหอมนั้นสะดุดล้มลงกลางตลาด นัททีเข้าไปช่วยพยุงด้วยความหวังดี ทว่าเหตุการณ์เล็กๆนั้นกลับถูกขยายโดยกำนันผู้เป็นพ่อของแป้งหอม ให้กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตที่ทำให้นัททีนั้นต้องรับผิดชอบ เพราะแป้งหอมลูกสาวของเขานั้นก็หลงรักนัททีเช่นเดียวกัน ความเสียหายที่เกิดกับลูกสาวคนเดียวของเขา โดยที่นัททีเองก็ไม่สามารถปฏิเสธหรือหาเหตุผลใดๆมาหักล้างได้ เพราะแรงกดดันจากอำนาจอันมหาศาลของกำนันเกินกว่าที่หนุ่มชาวไร่ธรรมดาจะต้านทานได้ หลังจากวันนั้นชีวิตของนัททีก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาต้องละทิ้งกิจการไร่นาของตัวเองมาอยู่บ้านของแป้งหอมในฐานะว่าที่ลูกเขยที่ยังไม่ได้รับการแต่งงานอย่างเป็นทางการ แต่กลับถูกปฏิเสธเยี่ยงบ่าวไพร่ นัททีต้องดูแลทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบในบ้านของกำนัน โดยเฉพาะงานจุกจิกที่แป้งหอมผู้เป็นเมียของเขาในตอนนี้มักจะคิดขึ้นมาได้เสมอเพื่อที่จะอยากอยู่กับเขานั่นเอง พี่นัทที นี่ผ้าฉันทำไมไม่แห้งอีกล่ะ ฉันจะใส่ไปตลาดนะ เสียงของแป้งหอมตะโกนมาจากบนบ้าน แม้จะอยู่ห่างออกไป แต่ก็ยังฟังดูแหลมสูง น่ารำคาญสิ้นดี นัททีถอนหายใจเฮือกหนึ่ง เขารู้ดีว่าแม้ฟ้าจะครึ้มเมฆฝนแค่ไหน ผ้าก็จะต้องแห้งให้ทันตามความต้องการของผู้เป็นเมียอยู่เสมอ ไม่เช่นนั้น เขาคงจะต้องเจอกับฤทธิเดชของแป้งหอมที่ไม่เคยปราณีใคร แม้กระทั่งผู้เป็นสามีของตนเอง นี่แหละคือชีวิตของนัททีในวันนี้ จากหนุ่มหล่อเนื้อหอมที่ใครๆก็อยากได้ บัดนี้กลับกลายเป็นทาสของแป้งหอมอย่างสมบูรณ์ ไร้อิสระ ไร้ซึ่งความหวัง ด้วยอิทธิพลของผู้เป็นพ่อ แป้งหอมจึงให้จัดการให้นัททีนั้นได้เข้าทำงานในหน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง ตำแหน่งนั้นก็ไม่ได้สูงส่งอะไรมากนัก แต่ก็ถือว่ามีหน้ามีตาในสังคมชนบทเช่นนี้ นัททีไม่ได้อยากทำงานราชการเลยสักนิด เขาเคยฝันว่าอยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ แต่เมื่อแป้งหอมผู้เป็นเมียนั้นเอ่ยปาก สิทธิ์ในการปฏิเสธก็แทบจะไม่เหลืออยู่แล้วนั่นเอง เขาจำต้องรับปากด้วยความจำนน เพราะรู้ดีว่าหากขัดใจ เธอจะสร้างความวุ่นวายได้ไม่สิ้นสุด และกำนันผู้เป็นพ่อตาของเขานั้นก็คงไม่พอใจอย่างมากเช่นเดียวกัน นี่พี่นัททีทำงานราชการน่ะมันดูดีกว่าเยอะเลยนะ ใครๆก็อยากได้ลูกเขยทำงานราชการทั้งนั้นแหละ เนี่ยก็เพราะบารมีพ่อทั้งนั้นเลย แป้งหอมนั้นบอกกับเขาในวันแรกที่เขาต้องไปรายงานตัว ใบหน้าของเธอดูพอใจอย่างเห็นได้ชัด แป้งหอมก็ได้รับข่าวให้ไปร่วมงานเลี้ยงรุ่นที่เมืองกรุงนั่นเอง เธอตั้งใจว่าจะใช้โอกาสนี้อวดสามีให้กับเพื่อนๆได้เห็น และที่สำคัญคือต้องประกาศศักดาว่าลูกสาวกำนันอย่างแป้งหอมไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลย พี่ก็ต้องไปด้วยนะพี่นาที แป้งหอมนั้นออกคำสั่งอย่างเฉียบขาด ในขณะที่เขากำลังช่วยเธอจัดกระเป๋าใบใหญ่ ฉันจะได้อวดเพื่อนเสียทีว่าสามีฉันก็รับงานราชการเช่นเดียวกัน นัททีพยักหน้ารับอย่างเลื่อนลอย เขารู้ดีว่าการเดินทางในครั้งนี้ เขาคงไม่ต่างอะไรจากของประดับให้เธออวดเพียงเท่านั้น เมื่อมาถึงที่เมืองกรุง ภาพตึกสูงระฟ้าและแสงสีที่สว่างไสวทำให้เขานั้นรู้สึกแปลกแยก แป้งหอมพาเขามายังร้านอาหารหรูแห่งหนึ่ง ณ ใจกลางเมือง บรรยากาศภายในร้านนั้นโอ่อ่าหรูหราเกินกว่าที่นัททีจะเคยจินตนาการถึง เขาที่เคยคุ้นชินกับการนั่งกินข้าวบนแคร่ไม้ไผ่ใต้ถุนบ้าน มองเห็นผู้คนแต่งกายสวยงาม ราวกับหลุดออกมาจากนิยาย เขาแทบไม่กล้าขยับตัวแรงๆ ด้วยกลัวที่จะทำอะไรผิดพลาด เพื่อนๆของแป้งหอมทยอยกันมาถึง แต่ละคนล้วนดูดีมีฐานะ แต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบรนด์ดัง พวกเธอนั้นทักทายแป้งหอมอย่างสนิทสนม ก่อนที่จะหันมามองนัททีด้วยสายตาพิจารณาตั้งแต่หัวจรดเท้า นิดใครน่ะยายแป้งหอม เพื่อนคนหนึ่งเอ่ยถามพร้อมกับรอยยิ้มเย้ยๆ นี่พี่นัททีสามีฉันเอง แป้งหอมเชิดหน้าตอบอย่างภาคภูมิใจ ฮะ สามี ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ เพื่อนอีกคนนั้นทำเสียงสูง แล้วสามีเธอทำงานทำการอะไรล่ะ เป็นเจ้าของบริษัทหรือเปล่า ดูท่าทางไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแถวเมืองกรุงเราเลยนะ นัททีนั้นพยายามยิ่ง นัททีนั้นพยายามยิ้มทักทายอย่างอายๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะวางตัวอย่างไร เขาไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน เมื่อพนักงานนำเมนูมาให้ แป้งหอมก็ยื่นเมนูให้กับนัททีดู แต่ทันทีที่เขาเปิดอ่าน ชื่ออาหารภาษาอังกฤษแปลกๆมากมาย ทำให้เขานั้นสับสนไปหมด เขาไม่รู้จะสั่งอะไรดี เพราะไม่คุ้นเคยกับอาหารหรูหราเช่นนี้ นี่แป้งหอม อย่าบอกนะ ว่าสามีเธอสั่งอาหารไม่เป็นน่ะ นัททีนั้นก้มหน้าลง มองเมนูอย่างครุ่นคิด แต่ก็ไม่กล้าสั่งอะไรออกมาเลย เพราะกลัวว่าจะสั่งผิด หรือสั่งของที่ราคาแพงเกินไป โอ๊ย พี่นัทที สั่งไม่เป็นอย่างนั้นหรอ ฉันจะสั่งให้เอง แป้งหอมพูดกระซิบกับผู้เป็นสามีอย่างไม่พอใจ แล้วหันไปสั่งอาหารให้ตัวเอง และผู้เป็นสามีอย่างรวดเร็ว นี่ยายแป้งหอม แกไปเอาคนบ้านนอกที่ไหนมาเป็นผัวเนี่ย ขนาดสั่งอาหารยังไม่เป็นเลยดูสิ เพื่อนคนหนึ่งแซวเสียงดัง พร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักของเพื่อนคนอื่นๆตามมา แป้งหอมนั้นหน้าตึงในทันที เธอพยายามแก้ตัว อะไรกันพวกแก พี่นัททีเขาทำงานราชการนะ ราชการหรอ คงไม่ใช่พ่อแกดันหลังให้หรอกนะแป้งหอม หรือว่าราชการบ้านนอกบ้านนอกล่ะ อีกคนพูดขึ้น พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังกว่าเดิม คำพูดนั้นราวกับมีดที่กรีดลงกลางใจของแป้งหอม ความอับอายและความโกรธพุ่งพล่านขึ้นมาในอก เธอหันไปมองนัททีด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจอย่างรุนแรง เขายังคงก้มหน้าเงียบ นั่งนิ่งราวกับรูปปั้น ไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียว แป้งหอมรู้สึกโกรธตัวเอง โกรธเพื่อนที่เย้ยหยันเธอ และที่สำคัญเขาโกรธนัททีผู้เป็นสามีที่ทำตัวเป็นคนบ้านนอก ไม่รู้จักกาลเทศะ ทำให้เธอนั้นต้องอับอายขายหน้าในหมู่เพื่อนๆของเธอ เขาช่างเป็นสามีที่ไม่ได้เรื่องเอาเสียเลย ทันทีที่รถตู้โดยสารประจำทางจอดเทียบท่าที่คิวรถในตัวจังหวัด แป้งหอมก็ก้าวลงจากรถด้วยสีหน้าที่บูดบึ้ง เธอกระแทกประตูเสียงดังจนผู้โดยสารคนอื่นนั้นต้องหันมามอง นัททีที่เดินตามลงมาพร้อมกับสัมภาระใบใหญ่ พยายามส่งยิ้มขอโทษให้กับผู้คนเหล่านั้น แต่ก็ถูกแป้งหอมตวาดใส่ด้วยเสียงต่ำทันที จ๋าอยู่ได้นั่นแหละ จะยืนเป็นเสาหินไปอีกนานไหมล่ะพี่นัทที ตลอดทางกลับบ้านไม่มีบทสนทนาใดๆ เกิดขึ้นในรถยนต์ส่วนตัวที่กำนันนั้นส่งคนมารับเลย มีเพียงความเงียบงันและอารมณ์ที่คุกรุ่นของแป้งหอมที่แผ่ซ่านไปทั่ว นัททีรู้ดีว่าพายุใหญ่กำลังจะโหมกระหน่ำใส่เขาในอีกไม่ช้า เมื่อมาถึงบ้านหลังใหญ่ แป้งหอมตรงดิ่งเข้าไปในห้องนั่งเล่น ทิ้งตัวลงบนโซฟา เธอกระแทกกระเป๋าถือลงบนโต๊ะกระจกอย่างแรง จนนัททีที่กำลังแบกกระเป๋าเดินทางเข้ามาในบ้านถึงกับสะดุ้ง นี่พี่ แป้งหอมแผดเสียงขึ้นในทันทีที่นัททีวางกระเป๋าเสร็จ ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าพี่จะทำให้ฉันอับอายขายขี้หน้าได้มากขนาดนี้ ฉันก็เห็นว่าพี่เป็นที่หมายปองของผู้หญิงในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ก็ไม่คิดว่าพี่จะบ้านนอกขนาดนี้ นัททีนั้นเงียบไม่ตอบโต้ เขาเลือกที่จะยืนนิ่งๆ ปล่อยให้เธอนั้นระบายความโกรธออกมา พี่รู้อะไรบ้างไหม เพื่อนฉันมันหัวเราะเยาะฉัน พวกมันถามว่าฉันไปเอาคนบ้านนอกที่ไหนมาเป็นผัว เป็นเพราะพี่คนเดียวเลยพี่นัทที ทำไมถึงทำตัวไม่มีสมองแบบนี้ แค่สั่งอาหารยังทำไม่ได้ พี่มันตัวถ่วงฉันชัดๆเลย เสียงของแป้งหอมดังขึ้นเรื่อยๆ จนคนรับใช้ในบ้านนั้นต้องชะเง้อหน้าออกมาด้วยความกังวล นี่ขนาดฉันบอกพวกมันว่าพี่ทำงานราชการ มันยังเย้ยหยันฉันขนาดนี้ ถ้าฉันบอกมันว่าแต่ก่อนพี่เป็นเกษตรกร เป็นคนไร่คนสวน มันจะไม่เหยียบหน้าฉันเลยหรือยังไง ถ้าไม่มีพ่อฉัน พี่คิดว่าพี่จะมีทุกวันนี้ได้หรือยังไง ไม่มีทางหรอกนะ พี่อย่าลืมล่ะ พี่ก็แค่ไอ้ชาวนาไส้แห้งที่ไม่มีอะไรกินเลย เธอนั้นลุกขึ้นยืน จ้องหน้านัททีด้วยแววตาที่เกลียดชัง ทุกวันนี้ที่พี่อยู่ได้ พี่มีกินมีใช้ ก็เพราะครอบครัวของฉัน บารมีของพ่อฉัน พี่รู้ตัวไว้บ้างพี่นัทที อย่ามาทำให้ฉันอับอายขายขี้หน้า ฉันรักพี่ พี่ก็ควรเป็นทาสของฉัน คำพูดที่แสนเจ็บปวดทิ่มแทงจิตใจของนาที ราวกับต้องการให้นาทีนั้นเจ็บปวดให้มากที่สุด นัททียังคงยืนนิ่ง ไม่แสดงกิริยาใดๆ ยิ่งทำให้แป้งหอมโมโหหนักขึ้นไปอีก ทำไมไม่พูดอะไรเลยล่ะ พี่เป็นใบ้หรือยังไง พี่ไม่รู้สึกอะไรแล้วหรอ ฉันพยายามทำให้พี่ดีขึ้น มีหน้ามีตาในสังคม แต่พี่กลับทำตัวเหมือนไร้ค่า พี่รักฉันบ้างไม่ได้หรือยังไง ฉันขอแค่พี่รักฉัน ทำตามที่ฉันบอกทุกอย่าง มันยากมากเลยหรอ แค่นี้เองพี่นาที แป้งหอมนั้นตะโกนลั่น เธอกรีดร้องออกมาอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ ใบหน้านั้นแดงก่ำ เส้นผมยุ่งเหยิง นัททียังคงนิ่งเฉย ราวกับไม่ได้รับรู้ถึงแรงระเบิดอารมณ์ตรงหน้า แสงไฟในบ้านยังคงสว่างไสว แต่ภายในใจของนัททีนั้นมืดมิด ไร้ซึ่งหนทาง เขายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบงันที่กลับมาเยือนอีกครั้ง เช้าวันใหม่มาเยือนพร้อมกับแสงแดดอ่อนๆที่ทอดลงบนสนามหญ้า ขณะที่นัททีกำลังก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเพลินๆ ก็มีเสียงทักทายที่คุ้นเคยนั้นดังขึ้น นัททีทำอะไรอยู่แต่เช้าเหรอจ๊ะ นัททีนั้นเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มบางๆ ปรากฏบนใบหน้า เมื่อเห็นพับพลึง เพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเด็ก เดินผ่านมาทางนี้พอดี พับพลึงเป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวย จิตใจดี มีรอยยิ้มที่อ่อนโยนอยู่เสมอ เธอนั้นเป็นลูกสาวของครูใหญ่ในหมู่บ้านแห่งนี้ และเป็นคนเดียวที่เข้าใจและเห็นใจมาโดยตลอด และแน่นอนว่าในเมื่อก่อนนั้น นัททีก็เคยตกหลุมรักพับพลึงเช่นเดียวกัน อ้าว พับพลึง นัททีนั้นตอบรับ เรากำลังปลูกต้นไม้น่ะ โถ ขยันจังเลยนะนัทที พับพลึงเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเล็กน้อย มองดูต้นไม้ในมือของนัทที ต้นอะไรน่ะ ดูท่าจะออกดอกสวยเลยนะ ทั้งสองพูดคุยกันด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเล็กน้อย เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่นัททีรู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง แต่แล้วเสียงประตูก็ถูกเปิดออก แป้งหอมก้าวออกมาจากตัวบ้านด้วยสีหน้าที่ไม่สบอารมณ์ สายตาของเธอเหลือบเห็นนัททีกำลังคุยกับพับพลึงพอดี รอยยิ้มบนใบหน้าของนัททีก็เลือนหายไปในทันทีเมื่อเห็นเงาของแป้งหอมผู้เป็นเมียนั่นเอง พับพลึงที่สังเกตเห็นแป้งหอมเดินออกมาเช่นกัน ก็รีบส่งยิ้มบางๆให้กับแป้งหอม ก่อนที่จะหันไปลานัททีด้วยน้ำเสียงรีบร้อน ถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะนัทที ไว้ค่อยคุยกันใหม่ล่ะ พับพลึงโบกมือลาเล็กน้อย แล้วรีบเดินจากไปทันที เพราะรู้ดีว่าหากอยู่ต่อนั้นคงจะมีเรื่องวุ่นวายตามมา แป้งหอมเดินตรงมาหานัททีด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหึงหวงและความไม่พอใจ เธอยืนเท้าสะเอวจ้องมองนัททีด้วยสายตาที่เหยียดหยาม นี่พี่นัทที พี่ยังไม่เลิกคิดถึงนางพับพลึงมันอีกเหรอ แป้งหอมนั้นเริ่มแซะในทันที นางนี่หน้าตาก็สวยหรอกนะ แต่ดูแล้วคงไม่มีอะไรดีไปกว่าหน้าตา นัททีได้แต่ถอนหายใจ เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับนิสัยของแป้งหอมผู้เป็นเมียที่ชอบหาเรื่องได้ตลอดเวลา นิดพี่คงจะลืมมันไม่ลงจริงๆสินะ เธอกระแอมไอเล็กน้อย <laughs> ก็คงเป็นเพราะความหลังมันฝังใจพี่มากนักหรือยังไง คำพูดของแป้งหอมเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอจ้องมองนัททีราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ที่แท้จริงที่พี่ไม่ยอมรักฉันสักที ก็เพราะพี่อยากแต่งงานกับนางพับพลึงใจจะขาดเลยใช่ไหมล่ะ แต่ติดที่ว่าแม่ของพี่น่ะมันหน้าเงินไงล่ะ เห็นแก่เงินจนยอมขายพี่ให้ฉัน ถ้าแม่พี่ไม่เป็นคนแบบนั้น ป่านนี้พี่คงไปทุกข์ยากลำบากกับนางนั่นแล้วล่ะ เหมือนกับว่ามีใครเอาน้ำเย็นจัดมาสาดใส่หน้าของนัทที ความโมโหที่เก็บกดมานานพลันปะทุขึ้นมา เมื่อแป้งหอมนั้นลากเรื่องของแม่เขาเข้ามาเกี่ยว ใบหน้าคมเข้มของนัททีก็แดงก่ำขึ้นมาในทันที ดวงตาที่เคยว่างเปล่าฉายแววไม่พอใจอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก แป้งหอม นั่นแม่พี่นะ เธอจะว่าเกินไปแล้ว แม่พี่ไม่เคยเป็นคนแบบนั้น นัททีพูดด้วยเสียงแข็งเป็นครั้งแรก ฮะ ไม่น่าเงินอย่างนั้นหรอ แล้วทำไมถึงยอมให้ลูกชายตัวเองมาอยู่ในกำมือฉันล่ะ ถ้าไม่เห็นแก่เงินที่พ่อฉันให้ไป แล้วจะได้อะไรล่ะ อย่ามาทำเป็นคนดีหน่อยเลยพี่นัทที คำพูดเต็มไปด้วยการดูถูกและใส่ร้ายแม่ของเขายังคงหลั่งไหลออกมาไม่หยุด นัททีกำมือแน่น เขาทนฟังต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว พี่มันก็แค่ลูกที่ไม่มีปัญญาปกป้องใครได้เลยยังไงล่ะ แม้แต่แม่ตัวเองเป็นแค่ลูกแง่ที่เอาแต่ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียว นัททีพยายามควบคุมอารมณ์อย่างสุดความสามารถ แต่เขานั้นก็ทำได้เพียงหันหลังและเดินเลี่ยงจากตรงนั้นไปทันที ปล่อยให้แป้งหอมยืนตะโกนอยู่คนเดียว เขาไม่ต้องการได้ยินคำพูดใดๆอีกแล้ว แป้งหอมได้แต่ยืนมองตามแผ่นหลังของนัททีที่เดินจากไปอย่างไม่สนใจใยดี เธอนั้นรู้สึกเจ็บใจและรู้สึกแค้นที่เขาเลือกที่จะเดินหนีแทนที่จะรับฟังคำพูดของเธอ เช้าในวันถัดมาบรรยากาศในบ้านของกำนันยังคงอึมครึมจากเหตุการณ์เมื่อวาน นัททีที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นั้นได้ยินเสียงรถคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดในบ้าน ชายฉกรรจ์สองคนในชุดทำงานของหน่วยงานราชการก้าวลงมาพร้อมกับแฟ้มเอกสารในมือ คุณนัททีใช่ไหมครับ นี่เป็นเอกสารสำคัญเกี่ยวกับการทุจริตของกำนันครับ ทางเราตรวจสอบมาได้ระยะหนึ่งแล้ว และมีหลักฐานชัดเจนว่ากำนันมีส่วนพัวพันกับการยักยอกเงิน นัททีรีบเปิดซองเอกสารมาดู หัวใจของเขาเต้นระรัว กำนันผู้มีอำนาจเป็นพ่อตาของเขาในตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากับความผิดที่ตัวเองกำลังก่อไว้ เราอยากทราบว่าคุณนัททีทำงานในหน่วยงานราชการ เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของหัวหน้า เราก็เลยนำเอกสารนี้มาส่งต่อให้กับคุณ เพื่อให้คุณอนุญาตดำเนินคดีตามกฎหมาย ชายคนนั้นกล่าวเสริม แววตาของเขาเต็มไปด้วยความคาดหวัง นัททีรู้ดีว่านี่คือสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาไม่สามารถปกปิดความผิดที่ชัดเจนเช่นนี้ได้ เมื่อชายทั้งสองคนกลับไป นัททีเดินเข้าบ้านไปหาแป้งหอม นัททีไม่ได้พูดอะไรมาก เขาเพียงหยิบเอกสารออกมาแล้วยื่นให้กับแป้งหอม ไม่จริง พ่อฉันไม่เคยทำแบบนี้ นี่มันเอกสารปลอม พี่ไปเอามาจากที่ไหนกัน มันคือความจริงแป้ง นัททีนั้นพูดเสียงเรียบ แป้งหอมนั้นไม่ยอมฟัง แล้วรีบวิ่งเข้าไปหาผู้เป็นพ่อในห้องทำงาน สักพักก็มีเสียงเอะอะโวยวายดังออกมา ไม่นานหลังจากนั้น กำนันก็ถูกควบคุมตัวออกไปด้วยสภาพที่อิดโรย และไม่มีอำนาจใดๆหลงเหลืออยู่เลย พี่นัทที พี่ช่วยพ่อฉันสิ พี่ต้องช่วยพ่อฉันนะ เธอนั้นร้องไห้คร่ำครวญ ที่พี่มีทุกวันนี้ก็เพราะพ่อฉันไม่ใช่หรือยังไง พี่ไปช่วยพ่อฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ นัททีมองหน้าแป้งหอมด้วยความสงสารปนกับเหนื่อยใจ ไม่นานหลังจากนั้นการดำเนินคดีก็เป็นไปอย่างรวดเร็ว บ้านหลังใหญ่ที่เคยโอ่อ่า บัดนี้ถูกปิดตาย ทิ้งให้แป้งหอมนั้นอยู่ในสภาพที่ไม่เหลืออะไรเลย นัททียืนมองบ้านที่ว่างเปล่า ความรู้สึกผสมปนเปกันไปหมด นัททีตัดสินใจลาออก และจะกลับไปทำตามความฝันของเขานั่นเอง พี่นัทที พี่ลาออกแบบนี้ พี่จะให้ฉันไปอยู่บ้านนอกกับพี่เนี่ยนะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงดูถูกเช่นเคย แม้ในสภาพที่ตัวเองไม่เหลืออะไรแล้วก็ตาม พี่คิดว่าฉันจะอยู่ได้อย่างนั้นหรอ ที่นั่นมันมีอะไร มีแต่โคลนกับควาย ถ้าอยากไปพี่ก็ไปอยู่คนเดียวเถอะ ฉันไม่ไป คำพูดนั้นทำให้นัททีใจแป้ว เขานั้นสงสารเธอ พยายามที่จะฉุดเธอขึ้นมา แต่ดูเหมือนกำแพงในใจของเธอนั้นคงสูงชันเกินไป นัททีพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ ความสงสารที่มีให้กับแป้งหอมก็เริ่มเจือจางลง พร้อมกับความเข้าใจว่าเขานั้นไม่สามารถช่วยเธอได้จริงๆ วันรุ่งขึ้น นัททีเก็บข้าวของและเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านที่เขาเกิด และใช้ชีวิตกับตัวเอง แม้จะเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด เขาก็รู้สึกอิสระและเป็นตัวของตัวเอง ส่วนแป้งหอมนั้น หลังจากที่ทรัพย์สินถูกยึดจนหมด ไม่มีใครคอยหนุนหลัง เธอไม่สามารถปรับตัวเข้ากับชีวิตที่ไม่มีความสะดวกสบาย เธอจึงตกอยู่ในสภาพที่หวาดระแวง หวาดกลัวผู้คน และมักจะเพ้อเจ้อถึงความยิ่งใหญ่ในอดีตของผู้เป็นพ่อ และท้ายที่สุด เธอก็ต้องกลายเป็นคนเสียสติ ใช้ชีวิตอยู่กับความหลงผิดในอดีตที่เคยรุ่งเรืองไปตลอดกาล